นี่แหละเสื้อที่เราถือกันอยู่สองคนนะฮะเสื้อ Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง แต่ถ้าเกิดใครดูผ่านจานดาวเทียมนะก็คือช่อง
ใช่แล้ว
สามสิบสอง นะฮะเดี๋ยวจะหากันไม่เจออ่ะส่งข้อความมาร่วมสนุกกันที่
ใช่จ้า
สี่ สอง สี่ ศูนย์สามสามสามข้อความตามด้วยวงเล็บทีวี
ศูนย์สามสามสาม
ยี่สิบสอง นะฮะลุ้นรับไปวันละสองตัว
ใช่ ก็ใส่กันอย่างนี้ล่ะค่ะทุกวันแล้วทำไมเอาหนามมาใกล้ฉันเล่า
อ่า เปลี่ยนฝั่งไงตอนแรกอยู่ฝั่งซ้ายนี่เปลี่ยนมาฝั่งขวาเอามาทุบหน้าป้า
อะทำไมล่ะ <laughs> อะไรทำไม สงสารฉันเถอะฉันแก่แล้ว
เวลาที่พูดไม่เข้าหูพูดไม่เข้าหูทุบหน้าเลยนะฮะมาที่งานกินปูดูทะเลกรุงเทพพาคุณผู้ชมไปที่งานนี้กันนะฮะงานกินปูดูทะเลกรุงเทพจัดขึ้นวันที่
เออ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมิถุนายนนี้
น้ำลายไหลจัดที่ไหนจัดที่ไหน
จัดที่สวนพักผ่อนเซ็นทรัลพาร์คศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง
อืม
มีร้านค้ามาออกบูธกว่าสองร้อยร้านค้านะฮะไปชมได้เลยมีอาหารปูทะเลสดอาหารเมนูปูต่างๆ
อ
ปูนู่นปูนี่ปูอยากกินปูอะไรไปเลยแต่
ื ม เออ
ปูปูที่เป็นคนเนี่ยไม่เจอนะฮะ
<laughs> อุ้ยทำไมมันตัวใหญ่อย่างนี้ล่ะเค
ก็นี่ไงเขาถึงบอกว่างานกินปูดูทะเลกรุงเทพอะไรที่มันพิเศษ special นะไปที่งานนี้คุณจะได้เจออย่างแน่นอนนะฮะ
อ๋อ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  โอ้ยนี่เขามีภาษาฝรั่งด้วยเขาบอก crab seafood basket
อย่า
เออ
ไปไปกินที่งานนี้นี่ไง
ที่ไหนนะห้างห้างเซ็นทรัล
เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง
โอ
ท่านั้นก็จะมีพี่น้องพี่น้อง
้เลิศ
เอซีของเราอยู่นะฮะ
เอ อี ซีเยอะเอ อีซีเยอะ
ก็ไปร่วมงานกันได้พิธีเปิดจะมีวันที่สิบเก้าพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วก็คุณคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆและชอบสุนทราภรณ์ไปนะเขามีดนตรีสุนทราภรณ์ด้วย
ครับ มีบรรดาศิลปินดาราศิลปินต่างๆไปร่วมเปิดงานด้วยเปิดงานพรุ่งนี้แต่ว่างานมาเริ่มตั้งแต่วันนี้ละก็ไปช็อปไปชิมปูได้เลยนะฮะกินปูดูทะเลกรุงเทพ
ในงานนี้ ใช่ ส่วนช่วงต่อไปค่ะข่าวค้นรับอรุณข้อมูลแน่นปึก
พิธีกรแบบ เขาพร้อมกันแล้วนะฮะข้อมูลเขาเต็มไม้เต็มมือแต่ว่าเราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีคร
เขารออยู่เขารออยู่ สวัสดีคั่ะ
บ สวัสดีฮะ